สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official ในวันทำงาน วันนี้ก็ เปลี่ยนเส้นทาง ที่เคยวิ่งประจำ เหตุเพราะว่า มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมถนน นะครับ มีการซ่อมแซมปรับปรุงถนนก็เลยทำให้เกิด ความล่าช้าในการเดินทาง ถึงกับเพียงเช้าๆมันก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราก็เปลี่ยนเส้นทาง ขึ้นมาทางถนนเพชรบุรี นะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าสวน นะแต่จะไม่ถ่าย สวนให้ดูหรอกนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราก็ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นเขตหวงห้ามเขตหวงห้ามอะไรไม่รู้สวนสาธารณะจะเป็นเขตหวงห้ามอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็เลยไม่อยากจะ ไปตอแยกับเขา นะ เขาห้ามก็คือห้าม มีขี้เกียจพูด นะสวนสาธารณะถ่ายรูปไม่ได้มันก็ไม่รู้จะว่าไงแหละ นะครับ สวนสาธารณะต้องถ่ายรูปได้ นะครับมันไม่มีป้ายห้ามมันไม่มีป้ายห้ามมันก็ต้องสามารถที่จะถ่ายรูปได้ นะครับ สวนสาธารณะก็ นะ เพราะฉะนั้นก็ เขาห้ามก็ไม่ เขาห้ามก็ไม่ต้องไปถ่ายเขานะครับรปภ. ก็ไม่ต้องไปถ่ายเขา นะครับ แต่ว่าแอบถ่ายเอาก็ได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้ อะไรมากมายหรอก ตรงนี้ก็จะเป็นอโศก ถนนอโศกมนตรี สำนักงานธุรกิจ บริษัทห้างร้าน บริษัทแกรมมี่ นะครับก็ตั้งอยู่บนถนนเส้นนี้ นะครับ บริษัทแกรมมี่ที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากเข้ามาสังกัดมาอยากมาเป็นนักร้องอยากเข้ามาเป็น นักแสดง เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่บนถนนเส้นนี้แหละ อโศกมนตรี นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเร็วกว่าปกติอยู่นะ เข้าซอยที่มาปกติตามเดิมนั่นก็ รู้สึกว่าช้าเพราะว่า ไฟแดง นะครับไฟแดงเยอะ สงสัยจะได้เปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่เหมือนวันนี้แหละนะครับ นี่แป๊บเดียวก็จะได้ วิ่งได้ผ่านไฟแล้ว นะ เดี๋ยวรีวิวช่วงเช้าๆให้ดูสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสายๆหลังจากออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า ช่วงสัก6 โมงกว่าๆ6 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นเช่นไร นะครับ รถจะเยอะหรือยังอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่ 5:24 ก็ ถือว่าการเดินทางเร็ว กว่ามาทางเดิมอยู่ นะครับเร็วกว่ามาทางเดิมอยู่ เข้าสวนออกกำลังกายกันหน่อยไปคุณลยาคุณกุลยา ไปออกกำลังกายกันครับไปชวนคุณสามีไปออกกำลังกายกัน นะครับ ชักชวน นะไปออกกำลังกายกัน ให้ขี้เกียจมาหลายวันแล้วไป เอาเหงื่อออกจากร่างกายซะหน่อย รู้สึก ปวดเมื่อยตัวยังไงไม่รู้ นะครับเหงื่อไม่ออกหรือเปล่า น่าจะเป็นไปได้เนาะ สวยงามยามเช้า นะครับสวยงามยามเช้า นี่ ฟ้าเปิดแต่เช้านะครับวันนี้ฟ้าเปิดแต่เช้า ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝน นะ ก็ กลับมาดูช่วงสายๆวันนี้เขาก็จัดตั้งแต่วันอาทิตย์ได้ละเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเป็นโครงการของกรุงเทพมหานคร BKK Expo 2024 เมืองเปลี่ยนได้เพราะคุณนะสโลแกนเขาว่างั้น นะครับของ กรุงเทพมหานครเขาเป็นคนจัด ที่สวนนี่แหละครับสวนสิริกิติ์ นะ ก็ เป็นโครงการของ ทางกทมเขา นะครับ ส่วนเราก็ มีหน้าที่ถ่ายรีวิวให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ดูเราก็ทำกันต่อไป นะครับเช้าๆกี่โมงแล้วนี่6 โมง แสดงว่าวันนี้สปีดได้เร็วมาก นะ ธรรมดานี่จะออกจากสวนก็ประมาณสัก6 โมง 6 โมงครึ่ง นะครับ6 โมงกว่าๆครึ่งนั่นแหละนะแต่วันนี้ออกจากสวนก็6 โมง มีภารกิจนะครับต้องรีบ เอารีบออกกำลังกาย เดี๋ยว ภารกิจไม่ทัน นะครับ เช้าวันจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ เช้าวันอังคาร รถที่จอดข้างทางก็ยังไม่ขยับขยายไม่ขยับย้ายออกไปก็ นี่แหละครับปัญหาหนึ่งของการชะลอตัวของรถ นะครับพวกรถบัสรถรับส่งพนักงาน อะไรทั้งหลายแหละนะ พวกรถทัวร์ อะไรทั้งหลายแหละเนี่ยนะครับ เข้ามาจอดแล้วก็มาออกช้า พอตำรวจมาจับก็โอดโอย นู่นนี่นั่นตามประสาไปเรื่อยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ นะ เช้าๆถนนรัชดาภิเษก นะครับ ตึกรามบ้านช่องสวยงาม นะ บางครั้งบางครานี่ผมก็ เอาง่ายๆนะผมเกลียดฝรั่ง มันชอบบูลลี่บ้านเราอะมันบอกว่าบ้านเราประเทศที่สาม โลกที่สาม นะ โลกที่สามบ้าอะไรมาดูบ้านกูหน่อยสิ พวกมึงอ่ะบางประเทศยังใช้ที่ขีดตูดไม่เป็นเลย นะ ยังใช้สายขีดตูดไม่เป็นเลย นะครับแต่มาบูลลี่ว่าบ้านเราเป็นโลกที่สาม ดูตรงไหนเป็นโลกที่สามวะ นะ ดูดิมึงดูไงเป็นโลกที่สาม มาเห็นก่อน ค่อยว่าบ้านเขาเป็นอะไรนู่นนี่นั่น นะครับบางทีก็นึกโกรธเกลียดอยู่ในใจหรอกนะ แหมชอบว่าบ้านประเทศโลกที่สาม โลกที่สามแล้วเป็นไง นะครับ โลกที่สามก็มีรถไฟฟ้าก็มีรถใต้ดินไฟฟ้าใต้ดิน การจราจรถนนหนทาง ดีกว่าโลกที่หนึ่งบางประเทศอีก นะครับก็เอาเป็นว่าบ่นให้ฟังบางอย่างก็ไปเสพมาจาก YouTube นี่แหละก็ นะเคืองใจอยู่ นะครับก็เอาเป็นว่า คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถึงที่ทำการแล้ว นะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ